ก็อาเหล่าเจ๊กกงอาเหล่าเจ๊กม่าใช่ไหมเขาก็มาจากเมืองจีน นั่งเรือมา พอเขานั่งเรือมามาถึงเมืองไทย เขาก็มีเงินติดตัวอยู่ไม่เท่าไหร่หรอก เขาก็มาทำหาทำไร่ทำสวนเอา พอแกทำไร่ทำสวนใช่ไหมก็พอมีกำไร ก็เริ่ม ขยับขยายพื้นที่ทำมาหากิน และอาเหล่าเจ๊กม่าก็ท้องอากง ท้องอากงแกมี อาเหล่าม่าอาเหล่าเจ๊กม่าเนี่ยมีลูกสามคน อากงเราเป็นคนที่สองแล้วก็มีพี่ชายแล้วก็มีน้องชาย ของอากง แล้วคราวนี้อากงเราก็ได้เชื้อความขยันของอาเหล่าเจ๊กกงอาเหล่าเจ๊กม่า เขาก็ทำมาหากินก็ทำทุกอย่างอะเนาะทั้งเลี้ยงหมู เดินที่ ขายที่ แล้วก็ ทำเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แกเป็นคนขยัน ขยันจน มีเงินก่อร่างสร้างตัวได้ มีเงินซื้อที่ปลูกบ้านปลูกช่องให้ลูกให้หลานอยู่อย่างสุขสบาย
อากงเขาอยู่เมืองจีนเขา มาทำกิจการเมืองที่บ้านเรา เขาก็ มารับจ้างมาปลูกข้าวมาทำสวน
ก็เหตุผลที่เขามาจากเมืองจีนใช่ไหม ก็เพราะว่าต้องการมาแสวงหา ที่ทำมาหากิน เพราะเมืองจีนน่ะ แบบชุมชนแออัดเนาะ
เมืองจีน คือคนเขาเยอะแล้วเขาก็ยากจนเขาก็เลยมาหาแสวงหาผลประโยชน์ในเมืองไทยเรา มามาตั้งรกรากถิ่นฐานในเมืองไทยของเรา จนได้ดีกันแทบทุกคนอ้าว
ก็เหตุผล ที่อาเหล่าเจ๊กกงอาเหล่าเจ๊กม่ามา ที่เมืองไทยใช่ไหม ก็ด้วยความ เศรษฐกิจเนาะ ข้าวยากหมากแพงของทางจีน เขาก็เลยล่องเรือสำเภามา เขาไม่ใช่ล่องเรือสำเภามาแค่สองคน เขาก็ล่องล่องเรือมาเป็นหมู่คณะนะหลายๆเชื้อชาติหลายๆชนชั้น นั่นแหละอาเหล่ากงอาเหล่าเจ๊กกงอาเหล่าเจ๊กม่าเราก็ได้มาอยู่ที่เมืองไทย เสื่อผืนหมอนใบจริงๆมาจากประเทศจีนจริงๆแล้วก็มาหาทำมาหากินในประเทศไทย ทำให้ลูกหลานมีกินมีใช้อยู่ทึกอยู่ถึงถึงวันนี้ ก็ ถามว่าการปรับตัว ของเหล่าเจ๊กกงเหล่าเจ๊กม่าที่มาไทยเนี่ย ยากไหม แม่ก็ไม่แน่ใจนะสมัยก่อนกับสมัยนี้สมัยก่อนอาจจะ ไม่ยาก เพราะว่าสมัยก่อนประเทศจีนน่ะเขาไม่ค่อยเจริญ พอมาอยู่ไทยความเจริญรุ่งเรืองหรือว่าการทำมาหากินน่ะ ในประเทศไทยมันดีกว่า แม่คิดว่าการปรับสภาพ ไม่น่าที่จะยาก เพราะว่าความอุดมสมบูรณ์น่ะของสมัยก่อนกับสมัยนี้มันแตกต่างกัน สมัยก่อนความอุดมสมบูรณ์ในประเทศจีนน่ะ ค่อนข้างลำบาก แต่พอมายุคสมัยเนี้ย ประเทศจีนแม่ว่า ความพัฒนาในด้านของสังคม ด้านวัฒนธรรม ของจีนเขาน่าจะพัฒนามากกว่าประเทศไทยและตอนนี้ เหตุผลที่เหล่าเจ๊กกงกับเหล่าเจ๊กม่าตัดสินใจมาอยู่ที่ประเทศไทย ว่าทำไมถึงไม่ยอมกลับไปจีนก็เพราะว่า เขาตัดสินใจมาไทยเพราะเห็นเศรษฐกิจไทยดีสมัยก่อนนะ อุดมไปด้วยข้าวปลาอาหาร แกสามารถทำงาน สามารถใช้ชีวิตปรับสภาพชีวิตปรับสภาพแวดล้อม เข้ากับประเทศไทยได้ ทำมาหากินตั้งรกราก ตั้งครอบครัว จนมาเป็น ตระกูลพรเจริญได้ทุกวันนี้
แล้วก็มาได้แต่งงานมีลูกมีหลานตั้งรกรากอยู่ในประเทศไทยก็ไม่ได้คิดกลับเมืองนอกเมืองจีนอีกแล้วเพราะ ทางนู้นก็ญาติพี่น้องอยู่ทางนี้เขาก็มีลูกมีหลานแล้วก็ไม่กลับเมืองไทยแล้วไอ้ไม่กลับเมืองจีนแล้ว
ปัญหาเหรอ ปัญหาที่พบเจอที่ว่าเหล่าเจ๊กกงเหล่าเจ๊กม่ามาอยู่ที่ไทย ปัญหาก็คงจะเป็นเรื่องภาษา เพราะภาษาจีนกับภาษาไทยการสื่อสาร ค่อนข้างลำบาก คนไทยความรู้ภาษาจีน คนจีนพารู้ คนจีนความรู้ภาษาไทย ก็ ค่อนข้างสื่อสารกันลำบาก แต่ก็ไม่ยากสำหรับอาเหล่าเจ๊กกงอาเหล่าเจ๊กม่าเรา เขาก็พยายามจนปรับสภาพ ความเป็นอยู่ การอยู่กินสภาพแวดล้อมได้เป็นอย่างดี
อย่างเช่นกินข้าวก็เจียปึงบวยไปเที่ยวก็ไปทิกทอ อาบน้ำก็จังเอ็ก กินน้ำก็เจียจุ้ย